I love you.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายแคท Kat lawyer นะคะ วันนี้นะคะแคทมีสาระดีๆเกี่ยวกับ พวกที่ชอบแอบอ้างเป็นปปสนะคะ ควรระวังนะคะ แล้วเราในฐานะประชาชนนะคะ มี หน้าที่หรือมีช่องทางในการตรวจสอบคนพวกนี้ได้อย่างไรนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะว่าอำนาจหน้าที่ของปปสมีอะไรบ้างนะคะ เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับ การจับการค้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะคะ ประชาชนนะคะมักจะถามเจ้าพนักงานที่เข้าทำการจับกุมบุคคลในที่ระโหฐานหรือภายในบ้าน คือเจ้าพนักงานมีหมายค้นหรือไม่ ซึ่งตามกฎหมายวางหลักไว้ว่า หากบุคคลตามหมายจับเป็นเจ้าบ้าน เจ้าพนักงานไม่จำเป็นต้องมีหมายค้น เจ้าพนักงานก็สามารถเข้าจับกุมบุคคลตามหมายจับในที่ระโหฐานหรือภายในบ้านได้ โดยอาศัยหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบเอ็ด ประกอบมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บ ห้า นะคะ ทั้งนี้นะคะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบเอ็ด วางหลักไว้ว่า ไม่ว่าจะมีหมายจับหรือไม่ก็ตาม ห้ามมิให้จับในที่ระโหฐาน เว้นแต่จะได้ทำตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้ อันว่าด้วยการค้นในที่ระโหฐานนะคะ มาตรา เก้าสิบสอง นะคะ ห้ามไม่ให้ค้นในที่ระโหฐานโดยไม่มีหมายค้นหรือคำสั่งของศาล เว้นแต่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ค้น และในกรณีดังต่อไปนี้ อนุหนึ่งเมื่อมีเสียงร้องให้ช่วยมาจากข้างในที่ระโหฐาน หรือมีเสียงหรือพฤติการอื่นใดอันแสดงได้ว่า มีเหตุร้ายเกิดขึ้นในที่ระโหฐานนั้น อนุสองเมื่อปรากฏความผิดซึ่งหน้ากำลังกระทำในที่ระโหฐาน อนุสามเมื่อบุคคลที่ได้กระทำความผิดซึ่งหน้า ขณะที่ถูกไล่จับหนีเข้าไปหรือมีเหตุอันแน่นแฟ้นควรสงสัยว่าได้เข้าไปซุกซ่อนตัวอยู่ในที่ระโหฐานนั้น อนุสี่เมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าสิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิด หรือได้ใช้หรือมีไว้เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิด หรืออาจเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์การกระทำความผิดได้ซ่อน หรืออยู่ในนั้นประกอบทั้งต้องมีเหตุอันควรเชื่อว่า เนื่องจากการเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาได้สิ่งของนั้นจะถูกโยกย้ายหรือทำลายเสียก่อนนะคะ วงเล็บห้านะคะ เมื่อที่ระโหฐานนั้น ผู้จะต้องถูกจับเป็นเจ้าบ้าน และการจับนั้นมีหมายจับหรือจับตามมาตรา เจ็ดสิบแปด นะคะ สรุปนะคะไม่ว่าจะมีหมายจับหรือไม่ก็ตามห้ามมิให้จับในที่ระโหฐาน เว้นแต่ พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจเป็นผู้ค้นและเป็นกรณีการค้นโดยไม่ต้องมีหมายค้นตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้านะคะ ต่อไปนะคะ ไปรู้จักอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานปปส.หรือเจ้าพนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามยาเสพติดฉบับที่สี่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ มาตราสิบสี่นะคะ ซึ่งได้ให้อำนาจเจ้าพนักงานปปส.ไว้ดังนี้นะคะเพื่อดำเนินการป้องกันและปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้กรรมการเลขาธิการรองเลขาธิการและเจ้าพนักงานมีอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง เข้าไปในเคหสถานหรือสถานที่ใดๆเพื่อตรวจค้นเมื่อมีเหตุอันควรสงสัย ตามสมควรว่ามีบุคคลที่มีเหตุอันควรสงสัยว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหลบซ่อนอยู่หรือมีทรัพย์สินซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิดหรือได้ใช้หรือจะใช้ในการกระทำความผิด เกี่ยวกับยาเสพติด หรือซึ่งอาจใช้เป็นพยานหลักฐานได้ประกอบกับ มีเหตุอันควรเชื่อว่าเนื่องจากการเนิ่นช้ากว่าจะเอาหมายค้นมาได้บุคคลนั้นจะหลบหนีไปหรือทรัพย์สินนั้นจะถูกโยกย้ายซุกซ่อนทำลายหรือจะทำให้เปลี่ยนสภาพไป สอง ค้นบุคคลหรือยานพาหนะใดๆที่มีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่โดย ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สาม จับกุมบุคคลใดๆที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด สี่ ยึดหรืออายัดยาเสพติดที่มีไว้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือทรัพย์สินอื่นใดที่ได้ใช้หรือจะใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหรือที่อาจใช้เป็นพยานหลักฐานได้ ห้า ค้นตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หก สอบสวนผู้ต้องหาในคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เจ็ด มีหนังสือสอบถามหรือเรียกบุคคลใดๆหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการใดๆมาให้ถ้อยคำหรือให้ส่งบัญชีเอกสารหรือวัตถุใดๆมาเพื่อตรวจสอบหรือประกอบการพิจารณา นี่ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานปปส.นะคะ ที่ผ่านมาพบว่ามีผู้แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานปปส.ขอเข้าค้นบุคคลและสถานที่เพื่อหายาเสพติดทำให้เกิดข้อสงสัยว่าจะทราบได้อย่างไรว่าผู้แสดงตัวนั้นเป็นเจ้าพนักงานปปส.และมีอำนาจตามกฎหมายจริงหรือไม่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือสำนักงานปปส.
จึงได้เปิดช่องทางให้ประชาชนสามารถขอตรวจสอบข้อมูลกรณีที่สงสัยว่าผู้ที่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส.เป็นความจริงหรือไม่นะคะ ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานปปส.จะมีอำนาจตามกฎหมายในการขอค้นจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ยึดหรืออายัดยาเสพติดรวมถึงอำนาจในการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ที่มีเหตุอันควรเชื่อว่าเสพยาเสพติด แต่ในการค้นที่อยู่อาศัยต้องเป็นเฉพาะกรณีที่ไม่อาจรอหมายศาลได้และปรากฏชัดหรือเชื่อได้ว่าผู้กระทำผิดจะหลบหนีทรัพย์สินหรือพยานหลักฐานจะถูกโยกย้ายหรือทำลายเจ้าพนักงานปปส.ก็มีอำนาจเข้าค้นโดยไม่ต้องมีหมายศาลได้นะคะ และที่ต้องปฏิบัติคือ เจ้าพนักงานปปส.จะต้องแสดงบัตรประจำตัวและทำการค้นต่อหน้าเจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่แต่หากไม่พบเจ้าของหรือผู้ครอบครองก็ให้ค้นต่อหน้าบุคคลอื่นอย่างน้อยสองคนที่ขอให้เข้ามาเป็นพยานในการค้น อีกทั้งเมื่อค้นเสร็จต้องทำบันทึก ระบุเหตุของการค้นโดยไม่มีหมายศาลแก่เจ้าของหรือผู้ครอบครองสถานที่นั้นด้วยและต้องรายงานให้เลขาธิการปปส.ทราบภายใน สิบห้า วันนับแต่วันค้นนะคะอันนี้ก็เป็นหลักระเบียบวิธีปฏิบัติของเจ้าพนักงานปปส.ในการตรวจค้นนะคะ ดังนั้นนะคะหากประชาชนสงสัยผู้แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานปปส.ว่าเป็นความจริงหรือไม่นะคะสามารถตรวจสอบได้ที่สายด่วนหนึ่งสามแปดหกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยให้รายละเอียดเกี่ยวกับชื่อและนามสกุลของผู้แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานปปส.ในการนี้นะคะขอความร่วมมือประชาชนที่ขอตรวจสอบได้แจ้งชื่อและนามสกุลรวมถึงเลขประจำตัวประชาชนของตนนะคะทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าพนักงานปปส.ผู้ปฏิบัติงานถูกเปิดเผยตัวโดยไม่จำเป็นนะคะ เนื่องจากอาจมีผู้กระทำผิดกฎหมายยาเสพติดแอบแฝงโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ โดยสำนักงานปปส.จะปกปิดข้อมูลของผู้ขอตรวจสอบเป็นความลับเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะกรณีมีบุคคลแอบอ้างนำบัตรประจำตัวเจ้าพนักงานปปส.ของบุคคลอื่นไปแอบอ้างซึ่งหากเจตนาแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าหน้าที่อาจเข้าข่ายการกระทำความผิดโดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ และพระราชบัญญัติเครื่องหมายราชการพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ห้ามมิให้บุคคลใดใช้เครื่องหมายราชการเว้นแต่ หน่วยราชการที่กำหนดเครื่องหมายนั้นจะได้อนุญาต ผู้ฝ่าฝืนมีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี และปรับไม่เกิน สองพัน บาท โดยกรณีนี้ได้สั่งการให้สำนักงานปปส.ภาคหนึ่ง ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป หากพี่น้องประชาชน สงสัยว่าบุคคลที่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส.จริงหรือไม่ สามารถตรวจสอบได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีคำเตือนที่ว่าผู้เสพคือผู้ป่วยสมัครใจเข้าบำบัดไม่เสียประวัติ ไม่มีความผิดนะคะ แจ้งเบาะแสยาเสพติดสายด่วนปปส.โทร หนึ่งสามแปดหก นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสาระดีๆจาก สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทนายแคท Kat Lawyer ด้วยนะคะ